สวัสดีครับวันนี้มาดูเขาเอาเสาลงหลุม ซึ่งจะทำรั้วรอบ สวนนะครับ ก็ได้นัด ช่างให้เขามาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างก็เตรียมมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ เขาจะเอาเสาลงหลุมแล้วก็ล้อมรั้วอย่างไร ก็ตามไปดูกันนะครับ ครับเราก็ได้ถนนมาซึ่ง มีความหนาถึง20 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ รถใหญ่ไม่ว่าจะเป็น รถขนาดกลางที่ใช้บรรทุกหิน บรรทุกดินบรรทุกทราย ก็สามารถที่จะเข้ามา ตามถนนเส้นทางนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับ จากสมัยก่อนนั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ถนนเละยิ่งหน้าฝนเนี่ยยิ่งหมดสิทธิ์เลยที่จะเข้ามานะครับ สำหรับรถที่ บรรทุกของมานี้ก็จะมาส่งเสา ที่เป็นเสาปูนนะครับที่จะมาล้อมรั้ว นะครับ ก่อนที่เราจะล้อมรั้วนั้นเราก็ได้ขุดหลุมไว้ก่อนนะครับ ขุดหลุมแบบที่
เออ
เห็นในรูปเมื่อกี้นี้นะครับเป็นหลุมไว้ก่อน
ง่ายดี เออ
ลึกก็ประมาณ 50 เซนนะครับ หลุมกว้างเข้าไว้พอ รถเขามาส่ง เราก็จะไม่มาวางกองแล้วก็ทยอย วางทีละต้นทีละต้น ไม่ใช่นะครับ เราก็ให้เขาขับรถมาแล้วก็ เทียบอยู่กับหลุมที่เราจะ เอาเสาเนี่ยวางลงนะครับ เราก็จะเอาลงแบบนี้เลยเพื่อช่วยในการผ่อนแรงของเราด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะมาเรียงไว้สมมุติว่าถ้ามันมีอยู่ทั้งหมด
โอ้อันนี้ อันง่ายดีเว้ย
300 เสาอย่างเงี้ย และเราจะมายกแบกหามโอ้โหกว่าจะเดิน
<laughs>
มาถึง ระยะทางเป็น100 เมตรหรือ200 เมตรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะครับ แรงในการที่จะแบกหามเสานี่ก็ไม่ใช่ว่าเสาจะ
เออ อันใด
เบาหนักเอาการเลยทีเดียวนะครับ
อันใดล่างอันใดบนเนี่ย
นี่เราก็จะ
เบิ่งมีโฮเนาะ
วาง เสาเอาไว้ในหลุมไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมากลบดิน
อืม
ลงหลุมฝังให้มัน แน่นอีกทีหนึ่งนะครับในการดึงเสาวางให้มันตรงเป็นระดับต่อไปนะครับ
บนไม่มีโฮ
ในส่วนที่จะวางเสาเข้าไปด้านในนั้น ในช่วงนี้ครับที่หลุมที่เราขุดไว้เวลาเราเอาเสาลงมันก็จะเป็น มีช่องว่างอยู่ใน ระยะนี้นะครับเป็นการเตรียมไว้ก่อนพอรถมาก็สามารถที่จะ เอาเสาลงมาได้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะให้คนที่เขามาส่งของนั้นจะให้เขา ยก เสาปูนเอามาวางไว้ให้เรา ตอนนี้เขาก็ไม่อยากทำแล้วครับ มันหนัก
มันคงเราไปแกนให้นะถามว่านะ
เขาใช้ตะขอเกี่ยว
มัน
ซึ่งที่
ตาเป้ามากระตาเต็มวะนะ
ปลายเสานั้นมันจะมี
นั้นแท้ มันนี่เข้าไกเอาดินมาท่วมให้เฮาวะนะ
ลวดอยู่เราสามารถที่จะเกี่ยวลวดแล้วก็
ปักขางนะ
ผลักเสานั้นให้ลงมา
มันได้ท่วมในเข้าเคยท่วมก็ทำ
มันก็จะง่ายในการ เอาเสาลงหลุมได้นะครับ เสร็จแล้วเราค่อย
เดี๋ยวไม้มาใจก่อน
มาจัด
ได้ครับ
ระดับ แล้วก็ ดึงให้มัน ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาดินกลบ อัดดินให้แน่น เพื่อไม่ให้เสามันโยกเยกโยกเยก ในเวลาที่ฝนตกมาน้ำซึมลงไป มันก็อาจจะทำให้ เสาที่เราวางไว้เนี่ยอาจจะไม่แน่น มันอยู่ที่น้ำหนักของเสาด้วย มันอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาวางระดับ มันอาจจะไม่ตรงเท่าที่ควรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ระดับแล้วเราก็ลวดหนาม สำหรับลวดหนามนั้น
ระวังมือ ฟาดเด็ดแดงโลด
เราก็จะ ผูกมัด
ได้มีครีมมา
อยู่ที่เสาเริ่มต้นก่อนนะครับ
มีเนี่ยเราบ่ทันเสียว่า
มัดไว้ให้แน่นเลยนะครับ
อีหอ
หนามอย่างคมเลยของใหม่
อัน เขี่ยผูนี่เจ้าอย่าแดกเลย
ทุกคนที่ทำนี่ก็ได้รับบาดแผลกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ว่าดิ อย่าแดกอย่าแดกตี
ส่วนที่เราจะดึง ลวดหนามนั้นออกไป เสร็จแล้วที่จะไปเกี่ยวกับเสาต้นอื่นนะ เขาก็จะใช้ ไม้ไผ่ ที่หนาๆหน่อยนะครับ มา สอดเข้าไปในรูของมันแล้วก็ดึงรากช่วยกันดึง รากอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะคลาย เส้นลวดออกมานะครับ สำหรับอีกสองคนก็อาจจะช่วยกันดึง ให้ตึงแล้วก็ ใช้ลวดที่อยู่ติดกับเสานั้นเป็นตัวล็อกไว้นะครับ มันก็จะเกิดความสวยงามอย่างที่เห็นนี่นะครับ ตอนนี้ดึงไป ม้วนหนึ่งก็มีหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นร้อยเม็ดนะ ม้วนหนึ่งนะครับ ก็เดินไปลักษณะนี้อาจจะมีการติดเกี่ยวพันกันมั่ง แล้วก็ต้องใช้มือในการเพื่อที่จะไม่ให้มันติดอยู่กับ เส้นอื่นนะครับ ก็ต้องระวัง ถ้ายกไม่พร้อมกันก็อาจจะไหลมาโดนนิ้วมืออาจจะทำให้เกิดบาดแผลเวอะหวะได้เหมือนกันนะครับ ลวดหนาม ที่ เป็นลวดหนามใหม่ที่ ยังมีความคม อยู่ในตัวของมันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ด้านที่ เราจะต้อง เดินเข้าไปโดยที่ มันไม่ได้มีถนนให้เราเดินนะครับ เราก็จะต้องเดินแบบอย่างทุลักทุเลสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ระยะอยู่ในด้านนี้ นะครับ ส่วนอยู่ติดถนนก็เป็นทางเดินที่แบบเป็นถนนคอนกรีตก็เดินได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะมีความสวยงามอย่างนี้ เราสามารถที่จะล้อมรั้วในสวนเรา ให้มันเป็น สัดส่วน เพื่อที่จะได้รู้ว่าสัดส่วนของใครอยู่ตรงไหนอะไรนะครับ ครับกว่าที่เราจะได้ รั้วลวดหนาม ที่เสร็จและเป็นระเบียบอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาถึง4 วันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ในการขุดหลุม วัดระยะก่อนแล้วก็ติดต่อเอาเสามาลงหลุม แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามนะครับ อันนี้ก็
อ๋อ
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกอยู่ ไม่กี่เม็ดนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปมาในการเอาเสาลงหลุมแล้วก็ล้อมลวดหนาม ที่สวนนะครับ ในวันนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อๆไปมาให้ชมอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ